รองผู้ว่าสระแก้ว นำคณะทำงานลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า โครงการหมู่บ้านถนนสวย ชุมชนปลอดภัย สร้างความสุขประชาชน สัญจรช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ นายภูมิวัชร์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และคณะทำงานติดตามการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดสระแก้ว และกลุ่มจังหวัด ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการปรับปรุงถนน โครงการย่านชุมชนปลอดภัย โครงการหมู่บ้านถนนสวย ในพื้นที่อำเภอเขาฉกรรจ์ และอำเภอวังน้ำเย็น โครงการปรับปรุงถนนลาดยาง เพื่อการค้าชายแดน แยกทางหลวงชนบท สก สามศูนย์แปดเจ็ด อำเภอสนามชัยเขต อำเภอเขาฉกรรจ์ ระยะทาง หกจุดหนึ่ง กิโลเมตร งบประมาณก่อสร้าง สามสิบเจ็ด ล้านบาท หน่วยรับผิดชอบคือ แขวงทางหลวงชนบทสระแก้ว เริ่มดำเนินการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเชื่อมโยง คมนาคมภาคกลาง ภาคตะวันออก สะดวกปลอดภัย ลดปัญหาฝุ่นละออง โครงการย่านชุมชนวังน้ำเย็นปลอดภัย เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน ตำบลตาหลังใน อำเภอวังน้ำเย็น ปรับปรุงถนนลาดยาง แอสฟัลติกคอนกรีต ติดหมุดไฟกระพริบ ติดป้ายจำกัดความเร็ว ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร งบประมาณ สิบสาม ล้านบาท คาดว่าโครงการแล้วเสร็จก่อนเทศกาลสงกรานต์นี้ จะทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุ ชุมชนน่าอยู่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ทางด้านนายอำนาจ พิพิธกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตาหลังใน พร้อมคณะผู้บริหารอบต.ตาหลังใน ร่วมลงพื้นที่ตรวจงานโครงการในพื้นที่หมู่ที่สอง บ้านหนองปรือ ถึงหมู่บ้าน สิบสาม บ้านใหม่ชัยมงคล ตำบลตาหลังใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ได้กล่าวขอบคุณทางจังหวัดสระแก้ว ที่ได้จัดสรรงบประมาณดังกล่าว ซึ่งก่อนที่ยังไม่มีโครงการในชุมชนมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะทางโค้ง ทางแยก และขอฝากคนในชุมชนช่วยกันปฏิบัติวินัยจราจร เพื่อลดการสูญเสีย เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมอำนวยความสะดวก ความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้จังหวัดสระแก้วยังมีติดตามโครงการก่อสร้างถนนสวย เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนอีก สี่ แห่ง งบประมาณก่อสร้าง สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท โดยมีการติดตั้งหมด ไฟกระพริบ ไฟฟ้าแสงสว่าง รางระบายน้ำ ป้ายเตือน เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุในหมู่บ้านชุมชน เป็นถนนสวยงาม เสริมสร้างระเบียบวินัยจราจร เสริมสร้างความสุขให้ประชาชน
มันมันมีปัญหาให้กับชาวบ้านชุมชนมากพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องอาชญากรรมเรื่อง ลักปล้นจี้ชิงต่างๆมีมีเหตุมามาหลายครั้งนะครับแล้วก็อุบัติเหตุก็บ่อยครับจุดที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับจุดที่ยืนอยู่นะครับเป็นจุดสามแยกบ้านหนองปลือครับสุ่มเสี่ยงกับผู้ที่สัญจรไปมาบางบางคนผู้หญิงค่ำคืนกลับมาบ้านหรือจะวิ่งไปตลาดไม่กล้าไม่กล้าใช้ใช้ถนนนะ
จะเป็นเป็นจุดเอ่อ อืม ปัญหาก็คือไม่มี
แสงสว่างแล้วก็ถนนไม่ดี
อ๋อ ครับ
แต่พอได้สร้างถนนขึ้นมาปุ๊บไฟแสงสว่างมาเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่ชุมชนให้คิดว่ามันปลอดภัยแล้วก็ ควรจะปลอดภัยมากพอสมควรครับเพราะมองเห็นวิสัยทัศน์ต่างๆที่ที่ที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วมันลดลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับชุมชนตำบลของเราแล้วก็มีชุมชนอื่นที่ผ่านไปอย่างทุ่งมหาเจริญเนี่ย
อืม
ต้องผ่านเส้นนี้เหมือนกัน
มีมีตลาดใช่ไหมครับข้างถนน
อ่าครับมีมีตลาดของทาง โรงเรียนหนองปือ นะครับที่ที่ได้ที่ทำเป็นตลาดให้ชุมชนมาค้าขายขึ้นนะครับก็สร้างความเจริญจากที่เป็นป่าอยู่ขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่ที่ที่มองเห็นความสำคัญในจุดนี้นะครับคิดว่าหลังจากเนี้ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะลดลงโดยที่
อืม
จะถามว่าหมดไหมก็คงไม่ใช่มันเป็นเรื่องอยู่แล้วแต่ถามว่าช่วยแก้ปัญหาได้ถูกจุดครับ
ครับ ครับ
เอ่อก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่จะ กลับบ้านหรือมาเที่ยวสงกรานต์ในเขตพื้นที่นะครับก็แม้ว่าหนทางจะสว่างไสวหรือหรือทางดีขึ้นสะดวกขึ้นก็อย่าประมาทนะครับในการใช้ถนน เพราะทุกอย่างอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาเพราะฉะนั้นก็คงจะแก้ปัญหาได้ก็คือช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ประมาทครับเออเราจะมีตั้งด่านตั้งจุด ดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนเป็นระยะระยะนะครับดูแลพี่น้อง ช่วงเจ็ดวันอันตรายเนี่ยตลอดเวลาเพื่อที่จะให้พี่น้องได้
อืม
ไปใช้บริการแล้วก็ไปสนับสนุนในเรื่องต่างๆที่เราจะดูแลพี่น้องได้ก็เต็มที่ครับเต็มที่
ดุลยศักดิ์ สุพจน์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน